ก็มีคำถามต่อว่าตลอดว่าเป็นการนับถอยหลังพลังประชารัฐหรือยังนี่
นับถอยหลังพลังประชารัฐหรือนับถอยหลังลุงป้อม
โอ้ไม่รู้
ทั้งสอง
อ่า
ไม่แต่ลุงป้อมกับพลังประชารัฐน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันไหม
อย่าง คือ ไม่มีลุงป้อมไม่มีพลังประชารัฐ
อ่า
เป็นเนื้อเดียวกัน
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกว่านับถอยหลังพลังประชารัฐก็คือนับถอยหลังลุงป้อม
นับถอยหลังลุงป้อม
คือเป็นเรื่องของอันเนื้อเดียวกัน
ถูกต้อง
เอาพี่วี
แต่
ถามอีกทีหนึ่ง
ว่า
ในพรรคพลังประชารัฐที่ฝั่งลุงป้อมตอนนี้เหลือกี่คนนะ
20
20 เอาอย่างนี้ใน20เนี่ยเป็นคนของลุงป้อมแท้จริงกี่คน
ผมว่าไม่ถึง
นั่นแหละ
10ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง10
ถ้ารวมลุงป้อมด้วยก็บอก9 เพราะเช็ครายชื่อ
นี่รวมแล้วนะ
แก่นของลุงป้อมตอนนี้8 แล้วก็ลุงป้อม 1ก็ 9
และก็คิดว่าพรรค พลังประชารัฐปีกผู้กองไม่ลุกคืบเหรอ
โอ้โห
ลุก
การเมืองเนี่ยมันไม่ได้เล่นคนเดียวไง
เราก็บอกว่าที่ฝั่งของผู้กองธรรมนัสได้3เก้าอี้ คิดว่าเขาเอาจากเนี้ย30
ถูกต้อง
เขาไม่ได้คิด20แล้วทั่วไปเพราะแต่ทางรอดก็มีนะแล้วทางรอดคืออะไร
ใช่
ก็บอกว่าทางรอดเนี่ยอันแรกเลยนะไปเปลี่ยนเลขาธิการพรรคก่อน ถ้าจะอยู่เป็นทางรอด โอเคไหมล่ะ
อ๋อต้องหาคนที่มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง
ไม่ใช่ภาพแบบสู้รบอย่างเดียวไงภาพความเป็นพรรคการเมือง
ว่าเป็นความหวัง
ความหวังสร้างความหวังเพราะพรรคการเมืองคือพรรคแห่งความหวัง
เอา คุณไม่คิดเหรอไพบูลย์เขาก็เป็นความหวังเพราะเขาทำสำเร็จนะ
ถามได้ถามอย่างหนึ่งคุณไพบูลย์มีสสในสังกัดไหม
เอา
ไม่มี
ตัว เป็นกระเทียมโทน
ไม่มีสสสังกัดนะแต่ว่าเป็นเลขาได้นะโอ้โหสุดยอดมากอันนี้ เน้นวิจารณ์นโยบายรัฐบาลมากกว่านิติสงคราม
ครับแต่อย่าลืมนะลุงป้อมเนี่ยพร้อมเปลี่ยนนะเลขาพรรคอ่ะ
ถ้าทำแบบนี้ได้รอด พร้อมไหม
ก็เปลี่ยนมากี่คนแล้วอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โอ้จริงอันนี้จริง
ผมไล่ดูนะคุณสนธิรัตน์
อะไรที่
อืม
แล้วมาใครอ่ะมาคุณ
สันติ
ไม่ใช่ก่อนคุณสันติอ่ะคุณอนุชา
สมศักดิ์ก่อนเถอะ อนุชา
นาคาสาย
เอาสายสามปอไอ้สายสามสอยนั้น
แล้วก็มาคุณสันติ
สันติ
สันติ
แล้วมา
ผู้
ผู้กอง
ผู้กอง
กอง
โอ้
แล้วก็มาเนี่ย 6 คน
เป็นพรรคที่ใช้เลขาเยอะมากเลยนะ
อ๋อแต่หัวหน้าไม่เปลี่ยนนะคุณ
เยอะมาก
6 ปี 6 คน
ปีละคนเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย หมายความว่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเนี่ยพร้อมเปลี่ยนนะไม่ได้นั่นเลยหัวหน้าพรรคไม่พร้อมเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็คือปิดพรรค
พร้อมเปลี่ยนนะ คือจบเลยพลังประชารัฐจบเลยนะ
หัวหน้าพรรคก็พร้อมเปลี่ยนเวลาที่จะเปลี่ยนเลขาหัวหน้าพรรคลาออกนะ
ก็ลาออกเพื่อล้างไพ่
อันที่สามถ้าจะรอดเนี่ยวางอุดมการณ์ทางการเมืองให้ชัดเจนต้องตอบว่าพลังประชารัฐอีกพรรคหนึ่งนะที่อุดมการณ์การเมืองไม่ช
ไม่ชัดั
ดเลยว่าจะเดินยังไงอะไรเนี่ยไม่ชัด
ชัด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 
คือ
อำนาจรัฐ
<laughs> ไอ้นั้นทุกพรรคการเมืองอันที่สี่ทำหน้าที่ในสภาให้โดดเด่น
ซึ่งตอนนี้ไม่โดดเด่น
ต้องเตรียมสสเนี่ยไปทำหน้าที่สภา
นี่
และ
เอางี้
ให้โดดเด่น
ใน20คนที่บอกว่าเป็นแก่นของลุง9คนเนี่ยนะเอา9 คนก่อน
ครับ แก่นเลย 9คนเนี่ยรวมลุงนะรวมลุงนะ9คน
เอา9คนให้เป็นดาวสิ
เนี่ย9คนเนี่ย
ทำได้ไหม
พี่โอนลองไล่ที่9 คน 8 คนพี่โอนไล่ถูกไหม
โอ้นี่เอานี่นะ
เว้นเพชรบูรณ์ไม่ใช่
พี่ใช่
เอางี้ฝั่งเพชรบูรณ์ทั้งหมดพร้อม
เพชรบูรณ์ไม่ใช่ พร้อมไป
พร้อม
บายบาย
ฝั่งไอ้เทียนทองล่ะ
ฝั่งเทียนทอง 2 คนพร้อมไป
พร้อมไป
ฝั่งไอ้วราเทพล่ะ
พร้อมไป
ฝั่งวราเทพพร้อมไป
ก็เหลือประมาณนั้นแหละครับ
ต้องบอกว่าที่พี่วีบอกว่าทำหน้าที่ให้เข้มแข็งเนี่ย
ในสภา
ในสภาอ้าว9 คนอภิปรายในสภาเต็มที่อีก20 คนตั้งป้อมค้าน การอภิปรายประท้วงกันเอง
ก็เกิดขึ้นแล้วไงที่คุณชัยมงคลน่ะ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนบอกเอาตกลงเนี่ย สรุปพลังประชารัฐทำหน้าที่เต็มที่ไหม
ใช่
อ๋อคน
คือพรรคการเมืองเนี่ย
งงๆ คือเขาจะงงใช่ไหม
ใช่
พรรคการเมืองต้องทำงานการเมืองให้เป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนให้ได้
ครับ
แต่ถ้าทำไม่ได้เมื่อไหร่แล้วมัวแต่เล่นเกมกัน สายบอกได้เลย
ครับ
เวลาพังทลายมาใกล้แล้ว
โอ้ต้องบอกว่าฉากรบคู่ขนานของพี่น้องสองปอตอนนี้ต้องบอกเพิ่งเริ่มต้นนะฮะเพราะต้องดูกันระยะยาวแล้วสุดท้ายบทจบของสงครามครั้งนี้จะจบอย่างไรตอนนี้บอกแล้วว่าฉากรบคู่ขนานเนี่ย
ครับ
ฉากแรกนิติสงครามเนี่ยนี่
มานิติสงครามนำโดยนี่
โฉมหน้าของแกนนำของนิติสงคราม
แกนนำของนิติสงครามคือนิติตะวัน
นี่ <laughs> เห็นไหมล่ะ
จริงๆมีคุณสามารถอีกคนไหม
ใช่มีจ็อบสามารถอีกหน่อหนึ่ง
จ๊อบสามารถอีกคนหนึ่งนะ
นี่เป็นมือปฏิบัติการฉากหน้าที่เปิดบุ๊
นี่ คือการเลือกคุณไพบูลย์มาเป็นเลขาเนี่ยชัดเจนมากนะคือน้ำหนักนิติสงครามมากเลยนะ
ใช่
คือออกไปทางนั้นเลย
นี่ผมก็ยังไม่เข้าใจพลังประชารัฐนะ
ครับ
เห็นบอกตอนเลือกกันมีคนบางคนขู่ลาออกจากพรรคนะถ้าไม่ได้เป็นเลขา
แต่ตอนนี้อีกขนาดหนึ่งคือการชำแหละนโยบายรัฐบาลให้ดูอีกภาพหนึ่งไม่ใช่ภาพแบบลบอย่างเดียวไงภาพของแบบ
ครับ เอานักวิชาการมาเอามืออาชีพมา
นักวิชาการ โดยเฉพาะการให้บทบาทของสองกุมาร
ครับ
นี่พี่คุมฉากหน้า น้องคุมวิชาการเลยเหรอ
คุมลุงปูนี่สายตรงลุงป๊อตไง
โหลุงป๊อตเป็นคนพูดน้อยนะ
ผมไม่พูดน้อยจะทำเยอะ
อ๋อต่อยหนัก
ต่อยหนัก
วันก่อนออกมาแถลงใช่ไหม
ใช่ครับนี่เอามาแถลงแล้วนะทั้งโดยเฉพาะสองกุมารเนี่ยในการที่จะชำแหละนโยบายแล้วก็จับนโยบายแรกเรื่องอะไรไหมจับเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต
ครับ
ว่าเนี่ยเหมือนโอเปลี่ยนนโยบายมาตลอดเนี่ยนะ
ไอ้
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
ก็ภาพลักษณ์แบบนั้นนะฮะ
พายุหมุนหรือฝนหลงฤดูผมจำได้
หากพบการทุจริตตรวจสอบเข้มข้น
นี่ ใช่นี่
ประกาศไว้เลย
เปิดโปงการทุจริตทุกนโยบายหากมีหลักฐานเพียงพอจะยื่นฟ้องร้องต่อหน่วยงานตรวจสอบเห็นยัง
ครับ
คือภารกิจมาเป็นแบบนี้เลย
อันนี้ คือพูดง่ายมีคลังสมองอีกชุดหนึ่งเพื่อทำงานการเมือง
ครับ ใช่
คู่ขนานกับนิติสงคราม
ถูกต้องถูก
ครับ
อ๋อ
ต้องอ๋อนะเนี่ยการกลับมาของสองกุมารเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนทั้งดร.อุตตมะและก็คุณสนธิรัตน์เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของพลังประชารัฐนะ
ถูกต้องฮะอดีตหัวหน้าพรรคอดีตเลขาธิการพรรค
หัวหน้า คนแรก อันนี้หัวหน้าคนแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
หัวหน้าแล้วเลยครับ
และก็เลขาธิการพรรคคนแรก
นี่สองคนนี้นำทัพแรก116
โอ้
คนนะ แล้วหลังจากนั้นถูกถีบออกจากพรรค ตอนนี้กลับมาสร้างพรรคใหม่ตอนนี้สองกุมารพร้อมที่จะเป็นมันสมอง
ครับ
ทำข้อมูลทางวิชาการให้กับ
ตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมานะจะเป็นศูนย์รวมของการพัฒนาบุคลากรของพรรคพลังประชารัฐให้มีคุณภาพ
ปัจจุบันไม่มีคุณภาพ
ไม่รู้ตีความเองแล้วกันเพื่อให้ประชาชนได้ข้อมูลที่ถูกต้องและจากนี้ พรรคพลังประชารัฐจะทำหน้าที่ติดตามและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างเข้มแข็ง เป็นหน้าที่
เดี๋ยวตกลงพลังประชารัฐทั้งหมดหรือบางส่วน
ครึ่งนี้ น่าจะครึ่งนี้แหละ
น่าจะครึ่งหนึ่ง
อ้าวคุณสนธิรัตน์ล่ะครับ
คุณสนธิรัตน์บอกว่าในบทบาทของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็จะทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งต่อไปแต่การตั้งศูนย์ทางวิชาการศูนย์ข้อมูลเนี่ย
ครับ
จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของพรรคพลังประชารัฐ เพราะวันนี้เขาบอกว่าประชาชนเนี่ยต้องการความหวังจากพรรคฝ่ายค้าน ที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชน
คุณสนธิรัตน์ครับคุณอุตมะครับเป็นฝ่ายค้านแล้วทำงานร่วมกับพรรคประชาชนได้ไหม
เอานี่เขาย้ายแล้วคุณรู้ไหม ประชุมสภารอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ย้ายแล้ว
มีการย้ายป้ายพรรคพลังประชารัฐจากฝากรัฐบาล
ย้ายป้ายย้ายป้าย ย้าย
มาอยู่ฝ่ายค้านแล้ว
ติดกับพรรคประชาชนแล้ว
ติดกับพรรคประชาชน
เวลาเห็นก็ขึ้นป้ายใหม่ย้ายป้ายติดป้ายบริษัทต่างๆเนี่ยเขาทำพิธีอันนี้ทำพิธีย้ายป้ายไหม
ย้ายป้าย
ไป
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่ามีลุงไม่มีเราตอนนี้ทั้งลุงทั้งเราไปอยู่ร่วมกันแล้ว